ตอนนี้เราอยู่กับ Civic ES นะครับผม เข้ามาอัปเกรดไฟหน้าครับ ไฟหน้าเดิมเป็นฮาโลเจนนะครับผม แสงสีเหลืองส้มแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเราทำการติดตั้ง Bi-LED เข้าไปครับ รอรับชมได้เลยครับ คันนี้เจ้าของเดิมเพิ่งเอารถสเปซวากอนมาเมื่อวันเสาร์ที่แล้วนะครับ ติดใจครับมาคันที่2ต่อกันเลยครับ รอรับชมครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ Civic ES ครับ เปลี่ยนเลนไฟหน้าพร้อมติดตั้ง Bi-LED projector นะครับผม ชมแสงใหม่ครับ เทียบกับตอนมาครับคนละเรื่องนะครับผม นี่แสงไฟต่ำนะครับ ไฟสูงครับ สูงต่ำในตัวครับผม สูงเดิมทำงาน สูงในลูกแก้วทำงานครับผม เรียบร้อยครับผม นี่เลนเดิมนะครับ ฝาเลนเดิม สภาพแตกรายงานแล้วก็เหลืองนะครับผม เปลี่ยนให้ใหม่ใสๆเหมือนรถป้ายแดงเลยครับ ส่งงานครับ